เอาละฮะมาที่สีสันโซเชียลนะฮะต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเปิดคลิปนี้ให้ชมกันขอให้ดูกันอย่างมีความสุขนะฮะอย่าดราม่าอยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมเป็นไหมน้องมิวเป็นไหมผมเป็นเวลาเจอคนสูงอายุหน่อย
ค่ะ อืม
ถือของมาขาย เราก็อยากจะเหมาแหละ
ใช่ อยากจะช่วยเหลือแกเนาะอุดหนุน
เออผมมาทำบ่อยมากเลยผมก็จะเหมาแล้วก็บอกยายครับตาครับกลับบ้านนะเออส่วนมากตายายบอกจ้าจ้าลูกเดี๋ยวกลับเลยเพราะว่าเนี่ยมันสุดท้ายแล้ว
อา อา
ในมือที่มีอยู่ก็ว่ากันไปมีสี่ถุงห้าถุงหกถุงบางคนผมเจอมาเป็นหาบเลยผมก็เหมาหาบเลยแล้วก็แจกคนแถวนั้น
อา ค่ะ
แต่ว่าเคสเนี่ยฮะคุณยายบอกครับ เหลือสี่ถุงอะลูก อือหือคนที่เห็นนะใจอ่อนอะ
อา
เอาเอาซื้อให้หมดเลยยายเอายายจะได้ไปพักผ่อนนะครับเธอก็ซื้อก็เหมามาสี่ถุงระหว่างนั้นเองครับระหว่างที่เธอกำลังจะซื้ออย่างอื่นต่อกำลังเดินเดินอยู่ฮะมองไปมองมามองไปมองมาเฮ้ยเจอคุณยายเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นลองชมฮะ
ยายบอกว่าสี่ถุงสุดท้ายเนี่ยยาย แล้วยายไปเอาที่ไหนมาอีกสามถุงยายไปเอาที่ไหน อะไร
อย่างนี้แต่พวกนี้เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
อะไรยายอะไรใช่ อ่าอ่าตลาด
เขาเพิ่งเอามาขายให้
อ๋อ
นี่ก็
มึงไม่รู้จักกันขาย
แล้วแต่ทีนี้มันก็ เรื่อยๆเฉยๆอย่างนี้แหละนะแล้วเดิน
ไม่ได้ยาย เนี่ยแหละการขายยายทำถูกแล้วเนี่ยแหละ
ใช่ใช่แล้วไม่ไม่บอกอย่างนี้ก็มาขายไม่ได้
แต่ไม่ใช่ยายยายวนมาหาหนูอีกรอบไง ยายเจอคนอื่นแล้วนะ ยายวนมาเจอพวกหนูอีกรอบไง ยายลืมลูก
น่ารักดีนะคลิปนี้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะนะฮะ
ใช่ ขำเลย ตัวคุณยายก็ขำ ตัวน้อง ๆ ที่ถ่ายคลิปเขาก็ยังขำเลย
ยายเนี่ยนอกจากขำแล้วยังเขินด้วย
ใช่
เขินด้วยเอ้า
ยายลืมลูก <chuckles>
เออน้องๆถามเอายายมันมาจากไหนอีกสามถุงอ่ะ ยายบอกลืมลืมเออลืมว่ามีไงลืมว่ามีอยู่เออเนี่ยฮะได้แต่ขำกันไปฮะ คนนี้เขาก็เลยเอามาโพสต์ลง ติ๊กต็อก อุ้ยคนไปชมกันเต็มเลยนะฮะคนดูไป สองจุดสี่ ล้านวิว
โอ้โฮ
มิว เออมีคนไปแซวฮะบอกว่านี่ไงคุณยายพูดถูกแล้ว
อืม
ก็สี่ถุงในมืออ่ะมันมีแค่นี้แต่ไม่รวมในรถไง
อืม อ๋อ ที่เก็บเอาไว้ในรถยังมีอีก
<laughs> ถูกต้องเออมันถูกต้องแล้วบางคนบอกเอายายไหนๆยายวนมาเจอแล้วทำไมไม่บอกเขาล่ะว่าอ้าวไหนๆก็เจอแล้วเออมันเหลืออีกหน่อยเหมาไปอีกไหมลูก <laughs> เขาก็ไปแซวกัน
เทคนิคการขายยอดเยี่ยม
เออ เออแต่ยายทำไม่ผิดหรอก
ค่ะ
มันก็ต้องอย่างนี้แหละยาย
ใช่ ๆจริง
อืม นะฮะถ้าเรามองในมุมว่าถ้าหากว่ามันมากกว่าสี่ถุงอะแบกไม่ไหวคุณก็ถือได้แค่นี้กันในมือมีแค่นี้จะเหมาไหมล่ะเออแล้วก็เดินเนี่ยเอาจริงนะแกเดินกลับไปก็ไปสามถุงเอง
อื ม ไม่ แล้วแกเดินกลับไปขายน้อง ๆ กลุ่มเดิมเปล่า?
เผอิญเจอ
<laughs> นึกว่าแกลืมแล้วก็เอาเจอขายน้องๆกลุ่มเดิม
เผอิญเจอ คุณไม่เคยเหรอผมเคยนะแต่ผมจะตอนนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ผู้สูงอายุเป็นเด็ก
เคย อ่า
อย่างเงี้ยผมก็เหมาเสร็จแล้วผมก็เดิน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 แล้วเด็กเมื่อถือกลับมามันบนมาเจอผมมันร้องอุ้ย
แต่เราเข้าใจเขานะ
เออ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออเราเข้าใจนะคนทำมาหากินเอาจริงก็ขายของ
จริงจริง ใช่
เออไม่ได้ทำผิดนะไม่ได้ขโมยนะ
ก็ทุกคนก็ต้องมีเทคนิคมีวิธีการอะไรคือถือไม่ไหวถ้าจะให้ถือเยอะแยะ
ถูกไหมล่ะ ใช่ไง
ค่อยๆถือออกมาขาย
เออเอาน่ารักดีคนดูกันเต็มเลย
เนาะ อันนี้ก็น่ารัก
อะไรฮะ
คุณยายท่านนี้ก็อยากสวยเนาะ
เออเออ
คือทุกคนก็ยังสวยได้ในวัยของตัวเองสวยสมวัยแกก็สั่งซื้อของในโลกออนไลน์เป็นแบบรองพื้นก็อยากจะหน้าเนียนสวยใส
ใช่ใช่ ใช่ อืม อ่ะดีดีดี
แต่คุณยายทาแล้วคุณยายสงสัยว่า เอ๊ะมันผิดตรงไหนผิดตรงของไม่ตรงปกหรือผิดตรงยายเองเดี๋ยวลองดูนะคุณยายหลังจากทาครีมนี้นิดนึงค่ะ
ซื้ออีกแล้วแบบเนี่ย ได้สินค้ามาตรงปกเศร้าเลยเลิกเลิก ซื้ออีกแล้วแบบเนี่ย
ไม่รู้จะขำคุณยายหรือว่าจะสงสารคุณยายดีคุณยายบ่นว่าสินค้าไม่ตรงปก
อะไร อ่ะ <laughs> ยายกดผิดเบอร์เปล่า
คุณยายสั่งซื้อครีมรองพื้น
เหรอ
นี่
มันจะมีเบอร์ให้เลือกนะยายนะมันมีหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะก็คงจะผิดเบอร์จริงๆอะค่ะ
เออ มันขาวไปอะยายจ๋า
ใช่มันขาวมากเลย ก็คุณยายแกก็คงขำแหละคงรู้แหละ
โอ้
ว่าไม่ได้ผิดที่คนขายหรอกก็คงผิดที่คุณยายเองสั่งซื้ออาจจะซื้อเบอร์ขาวเกินไปแล้วทาไปทามารองพื้นให้มันขาวไปมันไม่ใช่แค่หน้าขาวอย่างเดียวนะหน้ามันเทา
โอ้ โอ้ โอ
จะกลายเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ
้ โอ้โถนึกอ่ะไม่เป็นไรยายเก็บไว้ยายเก็บไว้สงกรานต์ปีหน้า
เออ ก็แทนดินสอพองไปเลยอืม
นะ เออคนจะได้ไม่กล้ามาโปะหน้าเรา
ใช่ใช่
แล้วโปะไปก่อนเลยยายเออ
หรือคุณยายทาเยอะไป
น่ารัก ไม่เยอะหรอก
เอาเหรอ
มันผิดเบอร์มิว
โอเค
มันผิดเบอร์ นะเออแต่ถ้าหากว่าเป็นเป็นจากฝั่งคนคนขาย
เออ ค่ะ
ส่งมาผิดเนี่ยจริงๆแล้วยายส่งคืนได้นะ
ใช
นะฮะแล้วก็ไป่ยืนยันกันในที่คุณยายติ๊กเอาไว้ในออนไลน์ว่าฉันติ๊กอันนี้ไงทำไมเธอสมมติยายติ๊กเบอร์สองยายบอกเนี่ยเบอร์สองไม่ส่งเบอร์สี่มาให้ล่ะเขาคืนนะฮะ
อืม อ่าเราต้องดูใช่ใช่ใช่แต่ถ้ายายทาไปแล้วคืนไหม
เออนะครับ ก็ต้องคืนนะก็ทานแล้วไม่รู้นี่แต่นี่เหมือนล่อซะจะหมดขวดแล้วมั้งยาย
ใช่ไงทาไปเยอะแล้วด้วยไง
ได้นิดหน่อยถึงจะคืนได้อะเออไปอีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องนี้ก็น่ารักมากคือหลานเนี่ยฮะไปบอกคุณตาบอกว่าเออคืออยากได้ประตูห้องน้ำ
อืม
เออนะเออช่วยช่วยทำให้หน่อยได้ไหม คุณตาแกก็น่ารักฮะคุณผู้ชมครับแกก็ทำประตูให้ครับแต่ประตูที่ทำมาเนี่ยฮะ แม่ ไม่รู้พูดยังไงประตูห้องน้ำย้ำอีกครั้งนะฮะนี่คือประตูห้องน้ำลองชมครับ เอาไงดีคุณผู้ชม ประตูห้องน้ำห้องน้ำหมายความว่าเวลาเราเข้าไปเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัว
ใช
เราไม่อยากให้ใครเห็นแต่นี่ฮะ
่
นี่ฮะคุณผู้ชมครับมาเป็นประตูกระจกอะ แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงดีหลานบอกคุณตาเลยตา ตาตาทำผิดหรือเปล่าตาบอกไม่ผิดลูกเฮ้ย
เอ้ยตาตั้งใจ
อ้าวตามีคำอธิบายครับกระจกที่เห็นนี้มันมองจากข้างนอกเข้าไปไม่ได้ มีแต่ข้างในมองออกมาข้างนอกได้เฮ้ยโอเคไหม
หรอ
อ่าเป็นอย่างนั้นฮะแต่ คุณตาลืมคิดครับตอนกลางคืนครับถ้าเปิดไฟฮะ เต็มคาราเบลนะตานะ มา
จริง
มาเต็มกราฟฮะ
มันเห็นอยู่ด
โอ้โหี ไม่มีอะไรบรรยายเลยครับตอนกลางคืนนี่อยู่ไกลๆยังเห็นนะตาจ๋า
อืม
เออเนี่ยฮะเขาก็แซวกันบอกโอ้โหอะไรกันเนี่ยแต่ว่ามีคนไปแซวนะบอกดีแล้วตอนกลางคืนจะได้ประหยัดไฟ
ค่ะ <laughs> ไม่กล้าเปิดไฟ
จะหยิบสบู่เจอเปล่า
ไม่ว่าคุณตาคงเห็นว่าประตูที่มันมีกระจกด้วยเนี่ยมันสวย
มันสวย
ถ้าเป็นประตูทึบๆไปเลยมันอุ้ยมันอับมันไม่สวย
อาจจะมีอยู่แล้วด้วยที่บ้าน
คงหวังดีแหละ
เออ
อืม
อ่ะมองไปอ่ะวิวสวยนะตอนกลางวันนะมองออกไปคนข้างนอกมองไม่เห็นเรานะ
อืม แก้ปัญหายังไงดีคะ ที่ไม่เปลือง
เหรอเออติด
เอาม่านมาติด
เออได้
ได้ไหม
ฟิล์มก็ได้
เออเอาอะไรมาติดให้มันแบบมืด
เออ เออ นี่แหละ <laughs> คนเขาไปแซวกันไหนมีบอกไหมดูไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก
อืม เป็นล้านใช่ไหม คนดูเยอะ
เออแต่ดูเยอะแหละ
อื
เออนะเออตลกดีคลิปนี้
ม ก็จะได้เข้าห้องน้ำแล้วนั่งดูวิวไปด้วยมั้ง ช
ก็ดีแหิละ
วๆอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> แต่ไม่อยากนึกถึงตอนกลางคืนอ่ะ
<laughs> อ่ะส่วนเรื่องนี้นะคะทางด่วนค่ะ
อ่ะ
ทางด่วนที่ต้องกดรับบัตรแล้วก็ไปจ่ายเงินปลายทางอะเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยทางก็ด่วน
ครับ
บัตรต้องด่วนแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ยังไงอ่ะ
ลองไปดูค่ะ เหมือนเล่นเกมเลยอ่ะ
มิว อันนี้มันอะไรอ่ะ
โปรดหยิบบัตรให้ทัน
แล้วมันจะทันไหมล่ะมันไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำอ่ะ
เพราะนี่คือทางด่วนทุกอย่างต้องด่วน
โอ้เหรอ
เดี๋ยวมันจะช้า
โอ้โห
นั่นไง
เหมือนเหมือนไอ้ตู้นี้มันแลบลิ้นใส่เราอ่ะ
กลายเป็นช้าหนักกว่าเดิมกว่าจะหยิบได้
เออนั่นน่ะสิเอาแล้วใครจะไปหยิบทันดูดิ
มันเสียหรือเปล่าวะหรือมัน หรือมันเป็นแบบนี้
มันเสียนั่นแหละครับถูกแล้วมิวมันเสียครับคุณไม่ต้องสงสัยมันเสีย
มิวมิวก็ซื่อนะว่าเขาตั้งใจ
ไม่ มันเสีย
ว่า ว่าให้มันโผล่ออกมาแป๊บเดียว
แล้วพี่ก็ใจเย็นนะพี่ต้องลงจากรถฮะ ใช้สองมือครับมือหนึ่งกดมือหนึ่งจับเลยฮะ พี่อยู่อย่างนี้มันจะไม่ได้เลยครับพี่
โอ้ยตายแล้ว
อู้อะไรอ่ะ
จนพนักงานต้องออกมาช่วยอ่ะคงเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถคันนี้ช้าเหลือเกิน
เออ
อ่ะแล้วรถคันอื่นคันหน้าที่ผ่านๆไปเขาทำไงอ่ะ
<laughs> เขาก็คงลงไปแหละ
<laughs> อ๋อเหรอ
เราใช้สองมือ
อ๋อเออมันเสียใช่ปะ
เออมันเสียมิว
อ่าโอเคโอเค
แน่ยังงงอยู่อีกเราเนี่ยนะ
เหนื่อยเลยแหม
เออเออ
ไออันนี้คนดูเป็นล้านอันนี้คนดูเป็นล้าน
เออ เออเออสมควรสมควรเออดูแล้วยังงงอยู่เลยนะเมื่อกี้ยังเอ๊ะไหนบัตรมันออกมาหรือยัง
อืม เขาบอกเป็นตู้ทดสอบไหวพริบ
อ๋อเหรอ เออผมเชื่อว่าคนที่เล่น TikTok นะหรือคนที่ไม่ได้เล่นน่ะอาจจะเคยได้ยินแหละเพราะว่าคนข้างๆเล่นแล้วจะมีเสียงนี้ว่าพี่มีแฟนยัง
อืม
ให้หนูเป็นให้ไหม
อ่า
เออดังมากใน TikTok เพราะว่าคนจะไป
ดัง
cover กันเยอะแยะมากมายเลยดาราศิลปินคนทั่วไปเล่นกันใหญ่เลยนะฮะคนเขาก็ทายว่าไอ้เสียงเนี้ยเสียงเนี้ยเสียงเนี้ย มันน่าจะเป็นเด็กผู้ชาย
อืม
เออแต่ว่าไม่ใช่ฮะ มีเฉลยมาให้วันนี้
แล้วรอเจ้าของเสียงตัวจริงเหรอ
เออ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 อ่ะลองชมครับ
พี่มีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เออให้หนูเป็นไหม
อะไรนะ
ให้หนูเป็นให้ไหม
เป็นอะไร
เป็นแฟน
แฟนใคร
เป็นพี่
หรอ
ใช่พี่มีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เออให้หนูเป็นไหม
อะไรนะ
ให้หนูเป็นให้ไหม
เป็นอะไร
เป็นแฟน
แฟนใคร
เป็นพี่
เป็นไง คนเข้าใจว่าเป็นเด็กผู้ชายหมดเลยนะที่เอาไปเล่นกันอ่ะ
อ๋อ
ปรากฏเป็นเด็กผู้หญิงน้องน่ารักมากฮะอยู่ป สาม เองนะคลิปนี้ฮะคนดูไปมิ้วตั้งใจดีๆแล้วคุณเตรียมเลยวันนี้คุณเอาไปทำเลยนะ แปดจุดเจ็ด ล้านวิวครับ เป็นไง
สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าคนใช้เสียงเฉพาะเสียงนะนี่เห็นไหมแม่เทียบไปใช้กัน
อ่ะคนเอาไป cover
นี่ฮะนี่ฮะ
ให้หนูเป็นให้ไหม
เป็นอะไร
เป็นแฟน
แฟนใคร
เป็นพี่
หรอ
ใช่พี่มีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เออให้หนูเป็นไหม
อะไรนะ
ให้หนูเป็นให้ไหม
เป็นอะไร
เป็นแฟน
แฟนใคร
เป็นพี่
หรอ
ใช่พี่มีแฟนยัง
เออเนี่ยฮะ
เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
คนเอาเสียงนี้ไปใช้นะครับประมาณห้าหมื่นกว่า
น่ารักมาก
ถือว่าเยอะมาก
อุ้ย
สุดยอดเลย เนี่ยมิวทำสิ
เราต้องคิดประโยคใหม่แล้วไงมันจะได้ไม่ซ้ำ
เอาอะไรเดีย
พรุ่งนี้กลับมา
คุณติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคุณบอกคุณจะเต้นคุณก็ไม่เต้นนะ
พรุ่งนี้หาประโยคใหม่มา
เนี่ยเราไปเรื่อยแล้วนะหลังๆเนี่ยนะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไปเรื่อยจริง
คุณเปลี่ยนไปเยอะนะมิวนะ
เปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่จัดรายการกับพี่ก๊อฟเนี่ย
เอางี้แล้วกันถ้าหากว่าอยากจะให้ทำเสียง cover อันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวยกให้พี่สุวิทย์กับน้องหนึ่งที่คุยขโมงบ่ายสามโมงนะเดี๋ยวไปดูคู่นั้นเขาทำดีกว่าน่ารัก
ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ